รายงานข่าวประจำวันจาก USA นะครับเด้อสำหรับผู้ใฝ่ฝันอยากไปอยู่ USA ตอนนี้อากาศหนาวครับห้าองศา ผมอยู่แคลิฟอร์เนียคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณแปดโมงเช้าครับ ถนนหน้าบ้านบ่ค่อยมีรถดอกครับเพราะมันเป็นชนบท เอ้า บ้านเมืองเขาก็พาลูกไปโรงเรียนคือกันตั่วนี่บ้านเขาก็ได้ เอ้ยหนาวครับ สิกลับเข้าไปอยู่ในเรือนซะก่อนดอก เข้ามาในเรือนก็อบอุ่นจักหน่อยอยู่ครับเพราะว่ามีฮีตเตอร์กินน้ำร้อนน้ำชาไป พี่น้องครับวันที่ยี่สิบนี่ผมจะเดินทางไป แอล เอ นะครับ เพื่อหาสิ่งท้าทายใหม่ๆให้แก่ชีวิตต่อไปครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับของฝากประจำใจผมมื้อนี้ก็คือ all is well นะครับ คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเกิดขึ้นนั่นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับเมนูอาหารเช้าวันนี้นะครับ ก็คือก้อยปลากับผัก เอ่อมะเขือมะแข้งบ้านเราธรรมดานี่ละแล้วก็ผัดคะน้าพร้อมกับแจ่วสำหรับกินกับก้อยปลาพะนะเอาห่อผักกับก้อยปลาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดแนวกินกินนี่เพิ่นนั่งแต่งพาข้าวกินคนละมุมนี่ครับผมก็เลยสงสัยว่าไปถามว่าก้อยปลาหยังน้อนี่น้อปลาอั่นปลาหยังก้อยก้อยปลาหยังก่อนนี่มันก้อยปลาบ่
ปลาปลานิลบ่ปลาตะเพีย
อันนี้นั่นแหละ
ปลานี้บ้านเฮานี่เอาโอเค เป็นว่าเมนูพิเศษมื้อนี้ก็คือก้อยปลานิลครับ แต่เพิ่นแถมผมก็คือ Hennessy วี เอส โอ พี ครับ เอาจักเป๊กซะก่อนติล่ะ เป๊กแล้วก็ห่อผักกับไอ้บักแข้งบักขมไปกินลงไป อันนี้ กินบักแข้งขมแล้วก็มาเป๊กลงนี่โอ้ยหวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ยสุดท้ายก็ตบตูด้วยผลไม้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นในชีวิต จงมองเชิงบวกเรียนรู้จากมัน แล้วก้าวเดินสู่เป้าหมายเจ้าของต่อไปพ่อพี่น้องที่เคารพครับเนื่องจากแม่วันนี้เราเป็นนักร้องดังในภาคอีสานเราตะกี้เนาะคนเครือข่ายเราอยู่เมืองไทยหลายหลายแต่ละมื้อสิมีคนโทรมาสั่งนั่นซื้อนี่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งไมค์อัดเสียงให้แหน่พะนะวงดนตรีทางเมืองไทยบัดไปพ้ออันนักร้องนำวงช้างซะติละบาดนี้ในการขายอุปกรณ์ดนตรีนะครับ เขาจะแบ่งเป็นห้องแต่ละห้องเป็นสัดเป็นส่วนดีดีจั่งห้องนี้เป็นห้องอุปกรณ์แต่งห้องเทคครับอันตะเวนแดงตรงมาห้องนี้ต่อไปก็ไปเบิ่งไมค์ไมค์กับส่วนไมค์ครับตั้งเธอเลยทราบลาบอยู่หั่นต่อมาเป็นห้องไอ้เป็นส่วนของ Casio กับ Yamaha มุมต่อไปก็คือกีตาร์ครับ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง จะเป็นหยังเป็นหยังกีตาร์ทุกรูปแบบ มุมนี้มุมกีตาร์ มุมต่อไปผมย่างต่อไปเป็นมุมกลองบาดนี้ เสียงไว้ตีกลองมานึ่งมาเนิด โอ้ยจะไม่เป็นหายนะครับพี่น้อง บัดนี้ก็นอกจากนั้นก็ นอกจากวงกลองแล้ว ผมก็เดินกลับมาเบิ่งแม่วันนี้ต่อค่าไมค์ได้ลงโตไป ผมได้ทราบว่าไมค์นี่นะครับ ไมค์อันละ สามหมื่น สี่หมื่น บาทเอ้ย คิดเบิ่งแล้วไอใส่ก็คือสิม่วนเนาะไมค์รุ่นนี้นี่ราคาแพงปานนี้เคยพ้อแต่ สามพัน สี่พัน เจ้าของมาซัว สามหมื่น สี่หมื่น เมืองไทยแพงกว่านี้แล้วว่ะเอ้า แม่ใหญ่นักร้องนำวงช้างนี่ทันไปไสมาไสตัวนี้มาวนเวียนอยู่กับแม่วันนี้นี่ล่ะ เอ๊ะแม่นเลาอยากได้หยังน้อ หรือว่าเลาอยากเป็นแม่เสี่ยวกับแม่วันนี้บ่ บ่สนดอก เบิ่งท่อสอบเขานี่ พี่หาหยังก็สิเห็นยากอยู่ดอกหนาวๆนี่บ่เอาดอกเมือบ้านดีกว่า ผู้ใดยังสนใจอยากไปอเมริกาอยู่นั่นผมให้ข้อสังเกตจั่งซี้นะครับหนึ่งเฮ็ดวีซาให้ผ่าน สองเตรียมหลักฐานการท่องเที่ยวให้ดีใน อี พี สามนั่นล่ะแต่อันที่สี่นะครับ ควรสิมีหมู่สนิทอยู่พี้ นำแหน่เด้อมันสิสะดวกกว่าเก่า